ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซูเปอร์แฟรงค์ อ่าฮะ วันนี้ฮะหมาจะพาลูกพี่พี่ร็อคแล้วก็ทุกคนไปสานสัมพันธไมตรีกันต่อ วันนี้เขาว่ากันว่าเราต้องร่วมมือร่วมใจกันเพื่อไปช่วยเหลือพี่ชายรวมร่างระหว่าง camera man Speaker Man แล้วก็โถส้วม ว้าว มันเป็นการสามัคคีคือพลังที่สุดยอด ไปดูกันดีกว่าว่ามันจะบันเทิงขนาดไหนอะ Let's go โอ้ยพี่หลอก
husky เอาหางออกไปจากหน้า <coughs> มันเหม็นตูด
เฮ้ยหาง husky ออกจะนุ่มนิ่มน่ารัก
<coughs> ล้างตูดล่าสุดเมื่อไหร่วะเนี่ย
สองเดือนก่อน
โอ้แล้วไปช่วย
ลูกพี่วันนี้มันมีการสามัคคีแบบใหม่เกิดขึ้นอีกแล้วพี่ล็อก
ใช่แล้วฉันเห็นแล้ว husky เราต้องเอาเข้ามาในครอบครองให้ได้
ดูดิพี่ล็อกมันเป็นร่างรวมร่าง
<laughs> ไอ้ไอ้แฟรงค์อย่าพูดออกมาเด็ดขาด
หน้ามันเหมือนพี่เหรอ พี่ลองมองขึ้นไปบนนู่นมันมีร่างรวมสามหัว toilet อยู่บนนู่นน่ะ
โอ้เห็นแล้ว husky เราเริ่มจากเขาก่อนเลยไหม
ได้เลยพี่ล็อกเราจะต้องไปเอาเขามาให้ได้
จัดไป husky แกลงจากแย้ก่อนได้ไหม
นั่นแหละปัญหาพี่ล็อกมาลืมว่าลงไง เจ let's go พี่ล็อก
เริ่มจากตัวไหนดี husky
ลูกพี่พี่ชายจีแมนคนนี้ใส่ชุดตำรวจด้วยอะ
เอ้ยเหมือนตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ husky งั้นเราลองก่อนเลยไหม
ได้เลยพี่ล็อกย่อยมันมีลูกอะไรกิ้งๆตรงนั้นด้วยพี่ล็อก
โอวา husky มันน่าจะหันษาหน้าดู
งั้นนี่เลยเดี๋ยวหมากดตุ่มเองพี่ล็อกโดดไปเร็วเข้า
เหยียบดีๆนะเว้ยฮัส
เออ มาลื่นเล็กน้อยพี่ล็อก
husky ให้พูดใหม่ลื่นหรือตั้งใจ
มาขอโทษ
เอาใหม่นะ husky เหยียบดีๆนะอย่าให้หลุดนะคราวนี้หายจะเปิดหายจะเปิด ไอ้แฝง
หมาไม่ได้เหยียบเลยพี่ล็อกโดนเลเซอร์ตัวแย่เองต่างหาก
เอาฉันกากเองหรอกละโอเคโอเคโอเค <laughs> อาตาแกแล้ว husky
ลูกไปกดตุ่มเร็วเข้า
เอ้ยจะกดดีไหมไม่กดดีกว่าหรือกดดีไหมนะ
ลูกกูพี่นี่เลยเดี๋ยวมาจะผ่านครั้งเดียวให้ดู เจ
ไหนไปติดเก่งซะแล้วไงไอ้หมาโง่
แล้วนี่อะไรอ่ะพี่เหรอ
ฉันไปก่อนแล้วกันครับแบบ ว้าว
ว้าวปืนใหญ่อเป
โอ้โหเอาหัวลงจำชื่อตัวเองไม่ได้เออแกเป็นใครวะเนี่ย
ผมเป็นลูกพี่ของพี่ล็อกชื่อ husky สุดหล่อเท่อะ
เอ้ยไม่ใช่ละอยู่ดีๆความจำก็กลับมาใช่ไหมลูกพี่ว้าย
เอาทำไมจำง่ายจังเลยพี่ล็อก
เอาไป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 อย่ามัวแต่พูด
นินนะกระโดดบนก้อนสีชมพูมาเร็วเข้าลูกพี่
อย่าเท้าลื่นอีกนะ husky เหยียบดีๆนะเว้ย
เฮ้ยเชื่อมั่นได้เลย husky ปฏิญาณตนในฐานะลูกเสือและนี่อะไร
โอ้ลูบิก husky
เฮ้ยจะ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 ตกใจ
ลูบิกจะไล่บี้หางแกอยู่แล้วเนี่ย
โอ้เราต้องรีบวิ่งหนีพี่ล็อก
รีบวิ่งชิ่งก่อน
มาเร็วเข้าพี่ล็อกมากดเปิดตะปูไว้รอแล้ว
แด่แด่ ดีแด่แด่ยึกกึกแด่แด่วาย
ลูกพี่นะตัวแย่ขึ้นมางานงอกเลยนะ
เอ้ยไม่ตัวเย่หรอกนี่ไง husky มีไข่ Easter egg ตรงนี้ด้วย
เฮ้ยเก็บก่อนมันคือตัวอะไรพี่หรอ
เป็ดจมูกบานที่อยู่ในโถส้วม
หน้าตาเหมือนพี่หรอก
ไอ้ husky จะไม่ได้จมูกบานขนตายาวขนาดนี้วาย
เจ้ยช็อตหงิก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 ด้วยพี่ล็อก
เป็ดงึกงึกงักงักเป็ดไฟช็อต <laughs> เออเจ๊ก็กลัวเหมือนกันกลับร่างเดิมก่อน
พี่ล็อกหมากลัว พี่ล็อกหน้าตามันเหมือนที่กดขนมที่ข้างในมันเป็นลูกอม
โอ้จริงด้วย husky
ไว้ขนมดักแก่พี่ล็อกเขารู้หมดเลยว่าเราแก่หนินเนี่ย husky กระโดดบนช็อกโกแลตลูกพี่มาเร็วเข้า
กำลังโดดไปกระจอกกระยอกกระแยกแน่อันนี้ต้องเหยียบโค
เจ
มันดูยากอะ husky แกไปก่อนเลย
ลูกพี่กดปุ่มค้างไว้อีกนิดเดียวเท่านั้นเจ ลูกพี่ตามมาเร็วเข้า
มันเป็นไปได้ไงนี่ husky มันผ่านภายในครั้งเดียวมันตัวจริงป่าวะเนี่ย
เฮ้ย husky มีพัฒนาการพี่เหรอนี่ไงเราได้จีแมนชุดตำรวจมาแล้วเขาเป็นไง
ต้องลองแปลงร่างดูซะหน่อยสิ
พี่ล็อกคอเขาหมุนได้ด้วยมากลัว
คอก็ทะลุออกมาแล้วเนี่ย husky น่ากลัวมาก
แร่
โอ้ husky ไม่ต้องทำท่าก็น่ากลัวอยู่แล้ว
ตามมันพี่เหรอ สวัสดีครับมีใครต้องการความช่วยเหลือจากคุณตำรวจไหมครับ
โอ้โหหน้าอย่างนี้จะมาให้ความช่วยเหลือชาวบ้านชาวช่องก็กลัวกันหมดแล้ว
พี่ล็อกวิ่งตะเพกด้วยเหมือนเหยียบขี้หมามาแล้วแบบเลอะพี่ล็อก
<laughs>
โอ้คุณจอดรถถังผิดกฎจราจรเอาใบสั่งไปครับ นั่นมันผมนี่นะพี่ล็อก
เออจริงด้วย husky
เฮ้อ โอ้ลูกพี่ท่ากระโดดน่ากลัววะ
หล่อเท่เก๋มีสไตล์มาก
ถ้าปีนก็น่ากลัวไม่แพ้กันพี่ล็อกสไปเดอร์แมนหลบไป
เฮ้ย husky งั้นฉันต้องแปลงบ้างละอันนี้พี่คนนี้แหละกันเน่
นี่เลยพี่ล็อกเราต้องไปตามล่าตามหาพี่ชายคนนี้เนี่ยสามหัวรวมร่างเนี่ย
เราคือแก๊งเหยียบขี้หมาดูดิดูท่าเดินเราดิ
เย้ยพี่ล็อกนี่มันอะไรอะมีตัวอะไรบิ๊กเบิ้มตรงนู่นด้วย
โอ้โหเขารอทุบหัวเราอยู่ husky
พี่ล็อกไปเร็วเข้า
husky แล้วเข้ายี่ห้าวิ
เจ้ย
โอ้โห
เขาเอาขวานตี husky โกย
มันเห็นเราเป็นตะปูหรือไงวะ
หน้าตาเขาก็ดูเป็นมิตรนะพี่ล็อกดูติ่งตองอะ
ไอ้ husky ไปแล้วเข้า
ไปทางไหนโอ้มันสูงอะพี่ล็อกมาเสียวขามา
อ่ะกัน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 ก็เหยียบ
มาไปแล้วพี่ นี่เลยพี่ล็อกมาเหยียบให้เร็วเข้า
จึกกึกแน่มาแล้วโว้ย
ลูกพี่ตรงนี้เราต้องขี่คอกันพี่ล็อกยืนเฉยๆอะ
อ่ะ
นี่เลย
อ่ะอ่ะขึ้นคู่เลยสุดยอด husky
เอาไม่เห็นต้องปีนเลยพี่ล็อก
ขึ้นได้ทั้งคู่อย่างนี้เลย
แล้วนี่อะไรมันเป็นลูกพี่มันเป็นเขาวงสกด
เอาแล้วงี้เราก็ผ่านไปเลยได้ไหมเนี่ย husky
มีของด้วยพี่ล็อกโถส้วมหัวซีกพี่ล็อก
น่ากลัวมาก
เราแอบเดินเขาวงกตไปเลยไม่ได้เหรอ
โอ้นี่ไง husky มีตุ่มเขียวเราต้องไปเข็นลูกนั้นอะมาทับตุ่มนี้ไว้
โอ้เราต้องเอาเขาเข้ามาในเขาวงกต
ใช่แล้ว
ต้องเป็นกรรมกรแบกหามอีกแล้วพี่เหรอ
โอ้โหแล้วดูขนาดไม่ได้ใหญ่มาก
นี่เลยกดตุม
แล้วดันไปดันไปเออจะเกิกจะเกย
จึกกึกจึกกึย
จะกระเดย
เออพี่เราต้องสามัคคีกันหน่อยสิฮะ
แล้วใครไปเหยียบตุ่มวะเนี่ย husky มัน spawn ใหม่แล้วเนี่ย
หมาไม่ได้เหยียบตุ่มเลยพี่ล็อกทำไมมันหนักเงี้ยพี่ล็อก
โอ้โห husky ไอไอกล่องก้อนนี้มันเคยขี้บ้างไหมเนี่ย
มันไม่เห็นไปเลยพี่ล็อกปุ่มพังหรือเปล่า
เฮ้ยมันต้องดันแบบมีชั้นเชิงนิดนึงกระดอกกระแดกซ้ายขวานิดนึง
กระดอกกระแดกซ้ายขวาว้าวนี่ไง
นี่บอกแล้วต้องดันซ้ายดันขวาอย่าดันตรงๆ
นี่เลยเข้าไปในรูซะ
แบบติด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 
ติดขอบพี่ล็อก
ติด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 เอ้ยมาได้แล้วได้แล้วฮัสกี้
จ้า husky บังไค จ้า
บังฉันนี่แหละไม่ต้องบังใครหรอก husky ไม่เห็นเลยเลยเนี่ย
พี่เราไปทางไหนอะ
ทางนี้มันทางตัน husky เราต้องนี่ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตรงไปปล่อยบังใครด้วยเฮ้ยจ้า
มีข่าวดี husky
ติดนะพี่เรา
อ๋อโนอย่าบอกนะต้องเริ่มใหม่
นี่ไงพี่เราก็ต้องดันตรงนี้ก่อนเฮ้ย
อ่ะไม่ได้แล้ว husky
แล้วก็มาดันตรงนี้ระวังติดรูพี่เรา
ทำไมมันทุกข์ทรมานขนาดนี้วะเนี่ยใครคิดค้นขึ้นมาเนี่ยเกมเนี่ย
เฮ้ยโอ้ยลูกพี่มันหนีบส่วนตี husky
ออกมาก่อน husky
ลูกพี่ดูมันหนีบเท้า husky นิ้วหักนิ้วบวมหมดแล้วพี่เรา
นี่ต้องดันดันแบบนี้ไอ้กึก
นี่ไงตุ่มอยู่ตรงนี้พี่เรา
แล้วก็จะดันไปไหน husky ไอ้บางอ้อ
เลยป้ายเล็กน้อยพี่เราเราต้องดันขึ้นไปจ้า
เจ
เจ
รีบไปก่อนเลย husky
ลูกพี่ตัวแย่มานี่เริ่มใหม่นะ
โอ้เริ่มใหม่บทนี้ไม่ไหวนะ
ไปทางไหนอะ
ร้องไห้เป็นภาษาฝรั่งเศสอ่ะฉันมาทางขวาก่อนแล้ว husky
แล้วมาตามพี่ล็อกมาทำไม
อ๋อได้ได้ได้ทางนี้ได้ husky
ว้าวสุดยอดพี่ล็อกกดไว้
ว้าว
นี่เลยกระโดดตามไป
กระจอกกระแจกกระยองกระแยงมาเลย husky
ปุ่มแดงนั่นคืออะไร
เดี๋ยวฉันเหยียบให้โอ้นี่ไงมันเป็นลิฟต์ลิฟต์ล่องหน
ว้าวสุดยอดนี่ไง husky ขึ้นลิฟต์ล่องหนล็อกท่าหมาน่ากลัวหมอ
แกเพิ่งรู้เหรอ husky
กดตุ่มเขียว
เหยียบไว้ดีๆนะ husky นะกดตุ่มขาว
โอ้นั่นไงมันกำลังลอยมารับ husky แล้วพี่ล็อก
เคี้ยวๆขาวๆฉันหิวข้าวเหนียวสังขยาเลย husky
ถ้าตกตอนนี้จะเป็นยังไงนะ
แกอยากรู้ไหมล่ะ
ไม่เป็นไรฮะ
<laughs>
นี่เลยพี่ล็อกหมามาแล้ว
ว้าวสุดยอด husky ฉันเห็นแล้วเห็นหนทางข้างหน้าแล้วว้าว
เข้าโลเจ
ว้าว
น่ากลัวมากพี่ล็อก
หน้าเหมือนแกเลย husky
หน้าเหมือนพี่ล็อก ถ้าเดิมเลยพี่ล็อก
เหมือนเดิมเป๊ะเลย husky
ลูกพี่ส้วมหัวกล้องตรงนั้นมีคนเล่นอยู่ห้าคนเราลองไปเล่นไหมอะ
โอ้ยโอ้โห husky ทำไมเขา popular ขนาดนี้จัดไป
มันเป็นตัวใหม่พี่ล็อกนี่ไงมีเพื่อนมาด้วยเราต้องไปได้แน่นอน
งั้นฉันเหยียบไปก่อนเลยสีกระแดง
พี่ล็อกห้ามแกล้ง
เอ้ยไม่แกล้งหรอก husky
เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะนี่เลยมากดปุ่มเขียวแล้ว
สุดยอด
เพื่อนติ่งตองเพื่อนต้องไปตรงนู้นสิอะแล้วใครจะไปกดปุ่มฟ้าล่ะเพื่อน
อัพ husky ไม่มีคน
เดี๋ยวหมาตัวแย่งพี่เหรอลูกพี่กดตุ่มเหลืองไว้
กดอยู่เนี่ย husky แล้วครับ แล้วก็จะกดตุ่มเขียวแล้วโอ้ <laughs> เอาเข้าไป husky
ลูกพี่เดี๋ยวหมาไปกดตุ่มแดงเองเพื่อนเมาขี้ เออ
แบบ
งั้นไปอย่างนี้ก็ได้พี่ลองรอแป๊บหนึ่ง
อ่านี่ไงเพื่อนกดตุ่มฟ้าจะแล้ว
เอ้ยปั๊บ ลูกไปรอตรงนั้นก่อนเดี๋ยว husky ตามไป
ฉันห้ามลุกใช่ไหม
ไปแบบโกงเกมงี้เลยก็ได้พี่ลองข้ามสีฟ้ามาเร็วเข้าเดี๋ยว husky กดไว้
อ่ะแล้วเพื่อนคนเมื่อกี้หายไปไหนแล้ว
นี่ไงเขาแปลงร่างใหม่เป็นตัวนี้แล้วหนักกลัวมา
ตุ่มต่อไปคือตุ่มไหนนี่ตุ่มฟ้าพาเพลิน
เราฝากความหวังไว้กับเพื่อนจะดีเหรอ
นั่นน่ะสิ husky เพื่อนเขาจะเพื่อนเพื่อนกดตุ่มม่วงหน่อยเพื่อนเพื่อนขอร้องละ
เพื่อนเพื่อนช่วยกดตุ่มม่วงให้ husky หน่อยได้ไหม
เพื่อนกดตุ่มม่วงไม่งั้นมันเป็นก็จะยืนง่วงอยู่ตรงนี้แหละเออ
อ่ะแล้วเขาจะ
อ๋อโนเพื่อนทำไมไม่กดตัวม่วงเรา
พี่ชายกดปุ่มนี้ไว้เร็วเข้าเนี่ยปุ่มเนี่ยปุ่มเนี่ยปุ่มเนี่ยเดี๋ยว husky ขึ้นเอง ลูกกูพี่เพื่อนแกล้ง husky
เอ๊ะเพื่อนไม่ไหวแล้วนะ
ลูกพี่หมาอยากร้องไห้
คือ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 
สิ้นหวังมากเลยอะพี่ชายไปกดปุ่มเสีย เออ พี่ล็อก
เขาไปไหนแล้ว husky
เขาเขาดูพังๆนะพี่ล็อก
แม่งเรียกกินข้าวเปล่าวะ
มาหัวปวดกับเขามากพี่ล็อก
โอ้โหหัวจะปวดปวดจะหัว
ลูกกูพี่ งั้นพี่ชายต้องไปกดปุ่มม่วงไอ้ husky กดปุ่มม่วงเร็วเข้าพี่ชาย
ก็ตบเออแค่นั้นแหละ
นั่นแหละสักทีโอ husky ปวดหัวปวดตับมากพี่เหรอ เฮ้ยจ้าลูกพี่มาเร็วเข้า
รอแป๊บหนึ่งกำลังเดินไปด้วยความว่องไว
กดตุ่มเหลืองเลยพี่เหรอ
ตุ่มเหลืองมันต้องใช้สองคน husky
งั้นเดี๋ยวหมากดเองพี่เหรอ ลูกกูพี่ นี่เลยเดี๋ยวหมาจะกดปุ่มเหลืองเองเพื่อนมาเร็วเข้า อีกนิดเดียวพี่ล็อกเปิดตะปูกดตุ่มแล้วโกย
ไปอย่างต่อเนื่องอย่าหยุดยั้งก้าวไปในสิ่งที่หมายเย
เจ
้
ในที่สุดอะ
<laughs> ก็จะได้ตัวนี้มา husky
กว่าจะได้หมาหัวปวดกับเพื่อนมากพี่เหรอ
<laughs>
นี่เลยโถส้วมหัวกล้องถ่ายรูป
ไฟช็อตได้ไหม
แร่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 
เหมือนเดิมเป๊ะ
พี่ล็อกถ่ายรูปเป็นที่ระทึกไหมอะ
<laughs> กดชัตเตอร์เร็วเข้า
แชะแชะเฮ้อ ร่างรวมที่แข็งแกร่งที่สุดมามองเลยไม่เห็นเลยพี่เหรอ
husky ไหนชั้นไหนแกวะเนี่ย
ผมอยู่ข้างล่างเนี่ย
อ๋อฉันอยู่ข้างบน <laughs>
ในที่สุดเราก็ทำภารกิจเอาร่างรวมของพี่ชายเข้ามาจนได้ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ husky กับลูกพี่ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
เฮ้ย husky เขามีแจกกล่องกาชาฟรีด้วยนี่มา
มาเอาไปแล้วพี่เหรอ
โหแล้วไม่ไปบอกพวกนี้เลยไอ้บังอ่ะ
ลูกพี่ลูกพี่มาอยากลองเป็นอันเนี้ย
น่ากลัวมาก <laughs> มีตีนด้วย
ซีกในส้วมมากลัว
ส้วมในซีก